สวัสดีครับ พบกับช่องบีเบิร์ดลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้มาเอาชุดนะครับ กำลังจะเอาไปให้ต้นน้ำครับ เพราะว่าเอาชุดมาให้น้องใส่ใหม่ เอามาให้เปลี่ยน น้องมันมีชุดเดียว เลยถามน้องว่าสิใส่บ่ เขาเลยว่าน้องว่าเอามาโลด ตอนนี้เวทีก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วมื้อนี้ แต่บ่รู้ว่าน้องเฮ็ดหยังอยู่ เอาเฮ็ดหยังนี่ คือมาต่ำแท้
บ่ทันได้นี่
จ๊ะเอ๋ เขาถ่ายมาแล้ว ชุด มีหม่องเก็บบ่ล่ะ
มีซื้อลังใหม่แล้ว
ยังก่อ
ซื้อลังใหม่แล้ว
ซื้อลังใหม่แล้ว
ชุด เอาชุดให้น้องเก็บ
เอาขึ้นไสบัดนี้
ฮะ
เอาขึ้นไส
ขึ้นใส่
ขึ้นใส่
ตั้งเอาขึ้นไส
ขึ้นรถลัง
ก็เปลี่ยนลังแหม
เปลี่ยนซื่อ
บ่ได้เพิ่มแหม
นี่ เราไปซื้อมาเพิ่ม สีด้าน เสื้อขาคณะยา
ๆโอ้ย
แต่ว่าอีหยังคือมาต่ำแท้
มาตามมันก็บ่ตกหรอกค่ะ มันก็สิมาค้างอยู่หัวนี่แหละค่ะ
มันก็บ่ค้างตัวก็ไปมัดใส่จ้องนั่นแล้วก็จ้องลงข้างล่างให้มันเข้าไปลงไปข้างล่างตัว จักสถาปนิกบ่นี่
สถาปนิกก็บ่สูงสถาปัตย์หวานดอก
อู้สิมาสถาปัตย์หวานอิหยัง น้องซื้อลังใหม่ครับกำลังจะ ว่าสิ
อย่าเฝ้ามา
มาค้นลัง
อย่าเฝ้ามา
มันหวง
อันนี้ อิหยังเกาะ <coughs> เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะวะ
อันนี้เป็นพี่ข้างบ้านนะครับ อยู่บนรถก็อยู่ข้างกัน
แต่ผู้อื่นเขาก็บ่กล้ามาขา
เป็นผู้ดูแลบ่เป็นเจ้าที่ดูแลบ่
เจ้าที่บ่ เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ โอ้แม่ซื่อ
เดี๋ยวต่อไป
เขาเรียกว่าแม่ซื่อ
เดี๋ยวต่อไป
แม่กะจ้ำแม่ที่ดูแลเจ้าของแหม แม่กะจ้ำแหมที่ดูแลแหม
มันหลายๆก็สิเก็บขายไปละของ
บออยู่ทั้งรถก็คือเป็นบอเก็บของตอนนี้
อืม อุ๊ยบ่ทันได้เขาสิเขาบอกว่าให้พาไปเบิ่งอั่นที่อยู่ต้นน้ำหน่อยเดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่
อยู่บนรถเหรอ
อืม ไปดูต้นน้ำแล้วเอ๊ยไปดูมานะแล้วต้องดูต้นน้ำต่อ
ตัวหน้ามีแต่เสื้อผ้ากับตุ๊กตา
เดี๋ยวสิหา
อยู่เทิงรถ
โอ๊ยบ่ต่างกันเลยปลาลูกคอกเดี๋ยวนี้นะ
มีแต่ตุ๊กตา
อันนั้น <chuckles> อันมานะก็ FC ซื้อผ้าห่มมาให้โอ้
บ่แม่นพื้นบักใหญ่หนึ่ง
แต่ว่าสองผืนพู้นนะแต่ว่าพับไว้เทิงอั่นเบาะเนี่ยอันนี้ชุดสีน้ำเงินพี่น้องเอาไว้ให้น้องใส่ไม่ใส่น้องใส่สีแดงแต่ว่าให้เก็บไว้พู้นล่ะสั่งตัดใหม่แล้วบ่ชุด
สั่งแล้ว สั่งไปสองชุด
ไปก่อนเลยเฒ่าเอ้ย
สั่งไปสองชุด อืม
ชุดอีกชุดหนึ่งเพิ่งสั่งวันนี้
สีหยังอะ
สีม่วง
อย่าเอาสีซ้ำกันหลายเด้อโทนอย่าเอาโทนเดียวกัน
สีม่วง
สั่งชุด อย่าเอาโทนเดียวกัน
ม่วง อีกชุดหนึ่งเป็นสีโอรส
ชุดก่อน
สีส้ม
มันบ่ได้แตกต่างกันเลย
ก็สีม่วง ม่วงเป็นม่วงแบบ ม่วงไม่ได้ม่วงเข้ม
อืม
ม่วงแบบประมาณนี้ละมั้ง
เอาของไผอะ
แต่ว่าอัน
ลังของผู้ใดน่ะมานะบ่
มานานเปลี่ยนร่างใหม่
มานะก็เปลี่ยนลังติอันนี้เป็นผู้จัดการมานะบ่
มาหยอกเฮา
มาหาจกตับจกไตน้องเด้อ
เนี่ยสั่งประมาณนี้
โอ้แบบนี้ติทรงแบบนี้ติสีหยังสีม่วง
สีม่วง
อันนี้ลังผู้ใดนี่
โค้ง โค้งมันนั่น
เขาขายโครงเท่าใด
โค้งน่ะ8,500
มันจะขึ้นแล้วล่ะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี้แต่ตอนนั้นพี่ซื้อมันก็ยังพี่สั่งมันก็ยังหลาย
ตอนแรกว่าสิเอาแบบคล้ายๆไอ้วัดอะเป็นผ้าลูกไม้เก็บหลายๆผ้าแต่ว่าเบิ่งแล้วมัน
โอ๊ย สวย
เป็นยังไงไม่รู้
มันก็แล้วแต่คนมักเนาะแต่ว่าในความคิดพี่พี่ว่ามันบ่สวยและอีกอย่างหนึ่งเวลามันอยู่นานไปนานไปแล้วแบบมันจะบ่สวย
แม่น
ถ้าเป็นชุดเพชรก็คือใส่เพชรไปเลยเนี่ยใส่เพชรแบบชุดสีชมพูพี่อะ
อยากได้แบบนั้นอยู่มันใช้เพชรเยอะอะ
อืมมันใส่เพชรหลายถ้าใช้เพชรเยอะก็เวลาเรายืนนี่เดะเราบ่ต้องฟ้อนเราบ่ต้องหยังหลายเดะขยับนิดเดียวก็เหลื่อมตาแล้ว
แบบไอ้ลาหน่อยนะ
เออขยับนิดเดียวก็เหลื่อมตาแล้ว
จนแนมบ่เห็นหน้าเรานะ
อืม
จนแนมบ่เห็นว่าเป็นเราอะเออสูทเราเหลือมแฮง
เบิ่งน้องกำลังเก็บอันใดอันลังซื้อมาใหม่ติน่ะ
นี่อันนี้ซื้อมาใหม่
โอ๊ยลังสีเดียวกันเลยตัวนี้
อันนี้ลังเก่าเนี่ยลังเก่าแค่นี้
สีเดียวกันกับของพี่เลย ลังเก่ามันบ่พอใส่ดอกลังน้อย แต่ว่าลังเก่าอะน่ะถ้าบ่คันบ่ได้ใส่แล้วก็ต้องเอาลังไปเปลี่ยนเดะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าให้เพราะว่าลังมันหลายลังเรา อันนี้มีอะไรบ้างอันนี้ อ้าวคือได้มีหัวอันนี้พร้อม
จะได้ขึ้นไง
อ๋อเพิ่นสิให้ขึ้นบ่
แม่ ขึ้นมาแบบหลายโชว์เลย
อืม
แล้วลงอันนี้ก็ต้องรีบมาเปลี่ยนชุดนี้เพื่อที่จะไปขึ้นฉากแรก
อา เพราะฉะนั้นแล้วลง ลงร้องเพลงมาต้องแต่งหน้ารำเลย
เมียน จะทันไหมเนี่ย
โอ๊ยแต่กี้แฮ่งพี่แฮ่งมาราธอนคัก ลงพี่ใส่แต่กี้พี่ใส่ขึ้นฉากเนาะ ลงมาต้อง ก่อนตลกเสร็จคือนี่ต้องพับแป้งแป้งคือแป้งแต่งแป้งรำแล้ว ลงมาอีกรอบหนึ่งคันมีเบรกรอบหนึ่งก็คือต้องคิ้วต้องแล้ว คิ้วกับตาต้องแล้ว
เวลาแบบ
ลิปเอาไว้ทีหลังหมู่
เวลามันนิดเดียวเอง
แม่น
ก็ไปซื้อเบาะมาใหม่ เบาะเขาเจ้าซื้อให้ มันเป็นสีชมพูแล้วมันเปื้อน
มันเปื้อนง่าย
แม่น
ถ้าบ่เอาสีดำก็คือแบบ ตุยไปเลยเดะ
ก็เลยได้ ซื้อสีใหม่
ช่วงนี้สิมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อครับเพราะว่า มันสิค่ำแล้ว
รถก็ยังไม่ปั่นไฟ
นี่ อุปกรณ์หมอลำมันสิมีหยังมันก็ต้องมีไฟหนึ่ง
ไฟ
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟนี่ปลั๊กไฟ
แล้วก็กล่องกระจอกกระแจกเห็นบ่นี่ เอ้า คืออั่นเมี้ยนไวแท้ สิบ่ได้เอาออกมาคือเก่าบ่
เดี๋ยวจะเอาออกมาไหมเก็บเข้าไปซะก่อน มันขึ้นบ่ออก
อืมอ้าวแล้วเครื่องแต่งหน้าเอาไว้ในลังคือกันบ่
แม่นเครื่องแต่งหน้า
เอาไว้ในลังนี่บ่ เกิบรองเท้าอันนี้ นี่ใช้ดีดีเด้อนี่เบิดแล้วบ่
หมดแล้วมีอีกขวดหนึ่งอยู่อยู่ไสวะ
อืม
ซื้อมาไว้
ซื้อเครื่องสำอางอะซื้อมาสำรองไว้โลด เวลาเราออกจั่งเนี้ยจั่งงานมันงานแบบบ้านนอกอยู่บ้านนอกจั่งซี้ บางเทื่อมีแต่ทุ่งนาบ่รู้สิไปซื้อหยังไปซื้ออยู่ไส ก็เป็นแบบเดียวกันแหละ
นี่ลืมแล้วว่าซื้ออยู่ไหน เหลือนิดนึงใส่มันเบิด เสียดาย
อืม
หลายอย่างจังว่าแต่ละมื้อจักสิอิหยัง
แม่น
ลางมื้อเย็บมาลัยนำแฮ่งสิรก ย้ายไปเรื่อย
อ้าวก็คือบ่อั่นเอาสาดมาปูเอาบัดนี้
ว่าจะไปซื้ออีกอันนึงแต่ว่าอยู่ร้านมันเป็นแบบมันมีแต่ผืนหน่อย
อืม
ก็ได้แต่สาดนี้มา
ไปเนี่ยไปหาสาดมาปูอีกก็ได้เพราะว่า
ได้แต่สาดนุ่มๆมา
อ๋อไปหาสาดมารองปูอีกขยับไปอีกก็ได้ว่าคันสมมุติว่าคันมานั่งสองคนแล้วมันแคบแม่นบ่ล็อกข้างหลังนั้นว่างก็เอาสาดไปปูแล้วคันไปนอนก็ได้
แล้วก็อีก ปกติจะปูหม้องนี้นำ
เออเอาไว้นอนก็ได้หม้องนี้ก็เอาไว้แต่งหน้ากับน้องมานะนั่งนี่แม่นบ่
แม่นนั่งสองคนนั่งเบียดกันอยู่นี่ล่ะ
อืม
ว่าข้างใต้นี่มันก็ไม่ค่อยมีที่
แม่นมันบ่ค่อยมีที่แต่ว่าดีแล้วล่ะเจ้าของมันมาแล้วเจ้าของได้นั่งข้างในเพราะว่ามันนั่นมันเวลาย่างออกย่างเข้าจั่งซี้แต่ความจริงนี่พี่ว่าเด้อคันสิให้กว้างเด้อนั่งลายนี่หันหน้ามาจั่งซี้เลย
อืม
แม่นมันก็สิมีเนื้อที่ข้างข้างกว้างออกไปกว้างออกไปจนว่าสุดแม่นบ่ก็แบ่งกันคนละล็อกก็ได้นี่กับมานะ
แต่ว่าอันมีแต่สาดผมผืนเดียว
อืม
น้องบ่มีสาด
นั่นล่ะบ่สมมุตินะ
จั่งว่าสิซื้อสาดอีกผืนหนึ่ง
แบบเอามาปูให้เต็มแล้วก็เราก็นั่งนี่นั่งแบบเขาเห็นบ่มันจะมีเนื้อที่ข้างข้างว่างหลายเลย
โอ้ย
มันจะได้แบบว่าเวลาแต่งมันจะได้บ่จั่งซี้แหมสอเขียนผู้หนึ่งสิเขียนคิ้วผู้หนึ่งสิปัดศอกถูกกัน
มืดมากเลยนะนี่
ไม่แต่ว่ามันแสงมันได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
อืม
อย่าว่ามันมืด
พี่ถ่ายแบบบ่ชัดเดะนี่เพราะว่าถ่ายแบบชัดแล้วอัปบ่ทันได้แล้วอยู่เมื่อวานนี้ถ่ายแบบชัดชัดแบบชัดแบบ
มัน
4K เลยแหมมันอัปลงแบบมันเออมันใช้เวลานานไง
ถ้าแบบนั้นมันใช้เวลานาน แล้วเน็ตต้องแห้ง
อืม
แล้วเร็วขนตรงขนตา
แต่ตอนนี้มันไปเห็น
พับก็ได้ซื้อมาตุนไว้เดะ
อุ๊ยคือซื้อมาตุนไว้หลายแท้
เพราะว่าไปมื้อนั้นไปประตูน้ำที่ขอนแก่น
อืม
ซื้อมาแจกพี่เขานำแดนเซอร์บางคนว่า
บ่มื้อนั้นพี่บ่อยู่
พับพังแล้วพู้นนะก็เลยโอเคซื้อ
บางคนพับเป็นปีก็บ่เปลี่ยนแม่นได้ไปใหม่ก็บ่เปลี่ยน
ที่นี่
กับบางคนขนตานี่เป็นปีก็บ่เปลี่ยนของพี่ตั้งแต่ปีกายแล้วพี่ยังบ่เปลี่ยนอยู่
คนตาผมก็ซื้อมาแจกนี่
ขนตาของพี่ปีกายแล้วยังบ่เปลี่ยนอยู่
ขายนำแจกนำ
บ่เราต้องบอกว่าเราบ่ได้ซื้อมาขาย
นี่ซื้อมาแจก
แต่ว่าเขามาซื้อขอซื้อต่อ
เขามาขอซื้อต่อนะ
อืมเราบ่ได้ตั้งใจมาขายดอกเราตั้งใจซื้อมาใช้ <chuckles> แม่นบ่ ถ้าเราตั้งใจซื้อมาใช้แต่ว่าเวลาเพื่อนไม่มีแล้วเพื่อนก็มาขอซื้อต่อจั่งซี้ ถุงน่องถุงเท้าก็คือกัน
ถุงน่องนี่ต้องมีแบบสำรองหลายแรง
แม่น
เพราะว่ามันดำเร็วมากเลยอะ
แม่นดำเร็วมากแต่ว่ารู้ไหมว่าเอาอะไรใช้มันออกดี
อา
เอาสบู่ซักสบู่ก้อนซักออกดีมาก
สบู่
ถ้าเอาแฟ้บซักมันบ่ค่อยออกปานใดเดะแต่ว่าถ้าเอามันเป็นคราบเหงื่อเราแหมเป็นคราบขี้ฝุ่นจั่งซี้น่ะ
จักอิหยัง คือกระดาษทิชชู่จั่งซี้ก็ซื้อมาตุนไว้
แต่ว่าเอาตุนไว้บัดนี้มันบ่มีหม้องเก็บ
บ่มี
<laughs>
เทิงรถก็มีเดะ
ลังน้อยก็พออืม
มาม่าเหมือนกันเวลาแบบ FC ซื้อให้อย่างเงี้ยแล้วมันเยอะเราก็แบ่ง
อืม
คนบนรถ แบ่งๆเข้าไป
นั่งรถคันสีส้มเหรอ
ใช่ครับ เอาไปวางไว้นำเบาะเขา
อืม
กระดาษทิชชู่จั่งซี้แจกๆกันไป
แต่ก็ของหลายก็ระวังเสียเด้อเก็บไว้ดีดี
ไคอยู่มีคนเฝ้าให้ เอื้อยน้ำหวานกับ อั่น เบล
อืม
เบลอยู่หลังเบาะ เอื้อยน้ำหวานอยู่ข้างข้าง
อืม
สองคนเฝ้าให้
นี่แหละเป็นคนดีเนาะ ผีคุ้ม
<laughs>
<laughs>
เพิ่นก็เบิ่งให้ดีอยู่
เออใครนั่งนี่นี่พี่แบงค์เหรอ
ใช่ครับพี่แบงค์
โอ้ยมองบ่เห็นดอกมันสวนแสง
มองไม่เห็นพี่แบงค์เลยอะ
อืม
ใช่ครับ เมื่อไหร่เขาจะปั่นไฟ
แต่ว่าท่านได้
นานแล้วนะเนี่ย
อ่ะคลิปนี้เอา ปิดคลิปไปแหน่
สำหรับคลิปนี้นะครับ มื้อนี้มาเบิ่งการเก็บของอันแสนวุ่นวาย
เออเดี๋ยวมื้อแลงสิไปถ่ายชุดสีแดงให้เบิ่ง
ตอนนี้จะใส่ชุดสีแดงนะครับ เดี๋ยวอย่าลืม
อืมชุดสีแดงชุดไหนเหรอชุดที่ใส่ครั้งแรก
ชุดที่ใส่ครั้งแรก ตอนนั้นอยู่งานอะไรวะ
อยู่ปลวกแดงบ่
น่าจะใช่
อืม
เป็นเทื่อแรกเลยที่ใส่ชุดเพชร
เออที่พี่ถอดตุ้มหูกับถอดเข็มขัดออกให้นะ
แม่น ๆ ๆ ตอนนั้นครั้งแรก
วันนี้น้องจะใส่อีกรอบหนึ่ง
จะใส่อีกรอบหนึ่ง
จนฮอดปิดฤดูกาลแล้วสองสีนี่
แม่น ใส่ไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่าชุดที่สั่งบ่ทันได้ได้
มาได้
ชุดลำเพลินสิได้วันที่15 นี้
อืม
แต่ว่าก็ต้องมาปักเพชรอีก
อืม ปัก
ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง B Bird ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ